بسم الله. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการฮะฟิซอัลกุรอานสานฝันเยาวชนมุสลิมไทยสู่ฮะฟิซโลกนะครับทางสถานีตีมทีวี ผมดุฮามิดดาราชัยรับผิดชอบในรายการของเรื่องของฮะฟิซอัลกุรอาน ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับในการดำเนินชีวิตของเรา ถ้าเรามีอัลกุรอานเป็นทางนำ เรานำอัลกุรอานมาเป็นแบบอย่างกับการที่จะบังคับตัวเองนั้นให้ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ เราจะได้เห็นคุณค่าของการปฏิบัติตามว่า จะอยู่ในสังคมใดจะอยู่กับใครหรือจะอยู่อย่างไรเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งความสุขและความสุขนั้นก็คือจากการที่เราได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวได้บอกไว้เพราะว่าอัลอิสลามคือศาสนาที่รักสันติอิสลามคือศาสนาที่รักสันติสุขนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ เราได้รับเกียรติจากท่านเชคอิซาบัสตอวี กับการที่ท่านจะได้มาให้นอซีฮัตในยามเช้ากับเรานะครับก็เรียนเชิญท่านพบกับเชคอิซาบัสตอวีครับฟอฎ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. <coughs> بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن القرآن الكريم هو دستور المسلمين، ونحن في هذه الأيام المباركة بحمد الله سبحانه وتعالى ننفذ برنامجا للمخيم القرآن الكريم. هذا البرنامج يستهدف أن يحفظ التلميذ أو الطالب قدرا من القرآن الكريم، كما أنه في الأساس يستهدف التربية، التربية بمفهومها الواسع والشامل، تربية الروح، تربية الأخلاق، التربية العلمية والتربية الدينية. في خلال هذا المخيم نحن الحمد لله رب العالمين نعود الطلاب على التنشئة الإسلامية الصحيحة. الطالب يتعايش مع القرآن الكريم طوال اليوم، يقوم في الليل لأداء صلاة التهجد، ثم يعكف على الأذكار وعلى قراءة القرآن حتى صلاة الفجر، ثم يصلي الفجر ويذكر أذكار الصباح، ثم يبدأ الجولة مع القرآن الكريم التي تستمر إلى نهاية اليوم. والحمد لله اليوم هو اليوم الخامس، وأستطيع أن أقول أن المخيم ناجح بمعنى الكلمة، لأنه الحمد لله رب العالمين أضفى الروح الإيمانية على الطلاب. الطلاب تعلموا كيف يكون خلق المسلم، كيف يكون سلوك المسلم، كيف تكون عبادة المسلم. عرف الفرض والسنة، عرف النافلة، عرف الذكر، عرف القرآن الكريم. والحمد لله حتى الآن حفظوا قدرا لا بأس به في خلال الأربعة أيام الأولى للمخيم. بعض الطلاب ختم أكثر من سبع صفحات، والبعض ستة، والبعض خمسة، على حسب المستوى العلمي والتلقي للطالب. وإن شاء الله سنبين الآن بعض النماذج لطلاب المخيم.
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ท่านผู้ชมครับเชคอิซาได้ให้การพูดคุยกับเราในวันนี้ก็คือ เรื่องของอัลกุรอานเนี่ย <coughs> เราต้องเข้าใจและเราต้องเชื่อมั่นว่ากุรอานคือธรรมนูญแห่งการดำเนินชีวิต ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราได้รวมตัว ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ปกครอง กับการที่จะรวมเด็กๆ <coughs> เยาวชนนั้นมาอยู่ในค่ายของอัลกุรอาน ก็ในการเรียกว่าค่ายอัลกุรอานต้นแบบหรือค่ายกุรอานที่เป็นตัวอย่างให้กับค่ายครั้งต่อไปของของเราด้วยก็คือว่าเราก็เรียนรู้จากการทำแล้วหลังจากนั้นเราก็มีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะให้เป็นค่ายที่อินชาอัลลอฮ์ได้ตามที่เราต้องการวะแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ ในค่ายครั้งนี้เนี่ยเราก็มีเป้าหมายของการที่ทำค่ายก็คือ เราต้องการให้เด็กได้ท่องจำอัลกุรอานตามที่เขามีความสามารถ ที่เราตั้งเป้าไว้ก็คือสิบสี่วันนะครับโดยประมาณก็คือเราจะให้เด็กท่องได้อย่างน้อยคนละประมาณหนึ่งยุซนะครับก็อันนั้นเราทำอะไรก็ตามเราต้องมีเป้าหมายก่อนแต่ความสามารถของแต่ละคนนั้นก็จะไม่เท่ากัน วันนี้ท่านเชคอิซาได้บอกกับเราว่าค่ายเราเปิดหรือทำมาได้ประมาณสี่วันในช่วงที่เราได้พูดคุยกันนี้นะครับก็เด็กสามารถที่จะท่องได้บางคนถึงเจ็ดหน้าแล้วในสี่วัน บางคนก็ได้หกหน้าบางคนก็ได้ห้าหน้าก็แล้วแต่ความสามารถและความขยันหรือเราก็ต้องบอกว่า การผิดพลาดเราพยายามที่จะมองที่ตัวผู้จัดและผู้รับผิดชอบก่อนก็คือว่า เด็กนั้นเขาก็ยังไม่เคยกับการที่จะมาอยู่ในระบบของการท่องจำทั้งวันเพราะเด็กนั้นเขาจะต้องเรียนตั้งแต่เช้าแล้วก็ถึงอะไรครับถึงกลางคืนประมาณ สามถึงสี่ ทุ่ม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในค่ายนี้เนี่ยท่านเชคอิซาได้กล่าวชมเชยก็คือว่าเป็นค่ายที่บอกว่าถ้าเป็นค่ายของศาสนาเนี่ยเด็กก็จะได้ฝึกในเรื่องของคำว่าตัรบียะห์ ตัรบียะห์ก็คือไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องของวิชาการอย่างเดียวแต่เราจะปลูกฝังเขาในเรื่องของสิ่งที่เป็นหลักการเด็กได้รู้จักในเรื่องของการตื่นตั้งแต่ตีสี่กับการละหมาดตะฮัจญุด การละหมาดสุนัตฟะยัดการละหมาดฟัรดูก็คือซุบฮีแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการนั่งอ่านซิกเกตแล้วก็อ่านอัลกุรอานท่องอัลกุรอาน จนกระทั่งเราพักและหลังจากนั้นก็ให้เด็กทำการละหมาดสุนัตดุฮา ทำให้เราได้เห็นว่าเด็กเนี่ยเขามีความมุมานะในเรื่องของการที่มีจรรยามารยาทพยายามที่จะเก็บตกในเรื่องของอะไรครับของสุนัตแล้วก็รักษาสิ่งที่เป็นฟัรดูและเราก็ได้ให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่แบบเด็กที่มีระเบียบวินัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการอยู่ด้วยกันพยายามที่จะให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเด็กที่เข้าในค่ายเราไม่ได้เน้นบอกว่ามาแล้วต้องท่องกุรอานแต่ไม่มีมารยาทจากอัลกุรอาน แต่เราให้ตั้งเป้าไว้ก็คือท่องจำอัลกุรอานและหลังจากนั้นเราก็ต้องการที่จะให้เด็กนั้นได้อยู่แบบระบบของการฝึกที่ชีวิตของเขานั้นต้องมาจากคำสอนที่เป็นอัลกุรอาน นะ
نعم.
ก็ฮัมดุลิลละห์ครับอันนี้คือในช่วงแรกของวันนี้ที่เราพูดคุยกันก็คือว่า ค่ายของเราเนี่ย เราอาจจะ เป็นการลองมาหลายครั้งแล้วนะครับกับการที่เราเรียกว่าค่ายฮาฟิซ แต่ค่ายนี้เราประกาศชัดเลยว่าเราจะทำค่ายฮาฟิซก็คือค่ายที่ท่องจำกุรอานรับเด็กอายุสิบขวบขึ้นไปนะครับเดี๋ยวในช่วงท้ายๆเราก็อาจจะมีการนำภาพของการเรียนการสอนมาแล้วก็เราจะมีการนำเด็กนั้นได้มาพูดคุยมาอ่านให้กับพวกเราฟังนะครับว่า ค่ายเรามีตั้งแต่เด็กอายุแปดขวบนะครับเรารับสิบขวบแต่บางคนเจ็ดขวบขอมาได้ไหมแปดขวบมาได้ไหมเราบอกข้อเดียวก็คือว่าถ้ามาแล้วไม่รบกวนคนอื่นเรารับ แต่ค่ายเราจะไม่มีนันทนาการไม่มีบันเทิงไม่มีแบบปรบมือไม่มีมานั่งนับหนึ่งสองสามสี่ตื่นเช้าทวนกุรอานท่องกุรอานทวนกุรอานท่องกุรอานตั้งแต่ตีสี่จนกระทั่งถึงประมาณสามทุ่มเนี่ยจะอยู่กับกุรอาน ก็เหมือนคล้ายๆไปจำลองโรงเรียนฮาฟิซมาให้เขาแต่เรามีเป้าว่าเราจะติดตามเด็กแล้วก็เช็คเด็กว่าวันนี้ท่องอายะไหนถึงอายะไหนถึงหน้าไหนแล้วในแต่ละวันเราก็จะสรุปพร้อมกับให้รางวัล เด็กมาต่างกันถามว่าเราจะทำยังไง คนที่ท่องซูเราะห์ อันนะบะก็คือยุสอัมมาได้แล้ว เราจะไปท่องยุสอัมมาใหม่มันก็จะทำให้เด็กเบื่อ เราก็จึงแบ่งเป็นสามกลุ่มในในวันแรกก็คือคนที่เล็กยังท่องยุสอัมมาไม่ได้คุณท่องยุสอัมมาก่อน คนที่ท่องยุสอัมมาได้แล้ว แต่ว่าข้างหน้าก็คือซูเราะห์บะเกาะเราะห์ไม่ได้กับเด็กที่มีการเรียนภาษาอาหรับและเตรียมตัวที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศในหลักสูตรปริญญาตรีส่วนมากมหาลัยเขาก็จะท่องซูเราะห์บะเกาะเราะห์ข้างหน้าปีละยุสเราก็ให้เด็กไปท่องซูเราะห์บะเกาะเราะห์นะครับก็จะได้เท่าไหร่ก็คือแล้วแต่ความสามารถของเด็กอันนี้กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามเราก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อข้างหน้าก็คือท่องได้บ้างแล้วข้างหลังก็คือยุสอัมมาได้แล้วเราก็บอกกับเด็กว่าต้องการจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือใน ทุกวันศุกร์คืนวันศุกร์เราจะอ่านซูเราะห์กาฟี ก็จะให้เด็กนั้นไปอ่านซูเราะห์กาฟีก็จะมีสามกลุ่มที่เราวางไว้แต่หลังจากที่อ่านแล้วเด็กบางคนเขาก็จะรู้ตัวเองว่าไหวไม่ไหวหรือชอบไม่ชอบบางคนเราก็ให้เขาขยับลงมาเป็นท่องไซยาดะห์ ท่องอัลมุลนะครับหรือบางคนก็ไปท่องซูเราะห์อะไรครับอัสซอฟหรือซูเราะห์อัลจุมอะห์ก็ก็คือที่สำคัญต้องท่องของใหม่ไม่มาแล้วก็อยู่แบบสิบวันแล้วก็ไม่ได้ของใหม่นะครับก็อินชาอัลลอฮ์ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความสำเร็จเนี่ยจะอยู่ที่อัลลอฮ์แต่การเริ่มต้นการทำมันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็จะเห็นผลดังนั้นเราก็คุยกันแล้วเราก็บอกว่าวันนี้เรามีเชคอีซาที่มาเป็นมับอูสอยู่ในประเทศไทย ก็มาเป็นผู้ที่ ดูแลแล้วก็ช่วยอยู่กับเรานะครับท่านก็มีครอบครัวแต่ท่านสละเวลากับการที่จะมาอยู่กับเด็กๆและเราก็มีครูที่อยู่ของสถาบันนุรุสซุนนะห์ก็คือครูอิสฮากมั่นคงท่านก็จะเป็นคนที่มาอยู่กับเด็กตั้งแต่เช้านะครับมานะซีฮัตเรียกเด็กแล้วก็ดูแลเด็กแล้วก็อยู่จนกระทั่งเอาเด็กเข้านอนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวหลักของค่าย แล้วก็มีพี่เลี้ยงที่เรียกว่ากึ่งเป็นพี่เลี้ยงด้วยกึ่งเป็นครูด้วยก็คือ ลูกชายคนโตก็คือฮัมดี้ ที่จะเดินทางไปเรียนต่อแต่ว่าอยู่ในช่วงปิดเทอมเพื่อนๆขึ้นไปเรียนแล้วนะครับแต่ว่าก็บอกว่าอยู่ทำค่ายก่อนช่วยก่อนก็เพื่อที่จะให้อะไรครับเรามีบุคลากรที่อยู่ใกล้แล้วก็เรียกแล้วก็ดูแลกัน แล้วคนที่สี่ต้องบอกว่าก็เป็น เด็กที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ไปเรียนที่เซาท์แอฟริกามานะครับเป็นเด็กชายที่กำลังอยากจะเรียนต่างประเทศเหมือนกันเขาท่องจบกุรอานเหมือนกันแล้วเขาก็มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับโดย เป็นเป็นผู้ที่ดูแลคนหนึ่งก็คืออัสลัม แล้วก็มีลูกมีหลานอีก แล้วของลูกครูอิสฮากลูกผมก็คืออยู่ในแนวของเด็กที่ท่องจำกุรอานก็มาช่วยกันแต่ค่ายจะบอกว่า พี่เลี้ยงไม่มีคำว่าพี่เลี้ยงที่แบบเช็คเด็กเสร็จส่งเด็กเสร็จแล้วไปนั่งไปนอนไม่มี พี่เลี้ยงกับเด็กต้องท่องพร้อมกัน เด็กท่องตื่นซุปพี่เด็กท่องพี่เลี้ยงก็ต้องท่อง และเด็กท่องเท่าไหร่พี่เลี้ยงต้องน่าจะได้เยอะกว่าเด็กอะไรประมาณนี้สมมติเด็กได้มาแล้วห้ายุสเด็กต้องพี่เลี้ยงเนี่ยต้องท่องอะไรครับหกเจ็ดต่อให้ได้ บางคนพี่เลี้ยงท่องไปแล้วสองยุสต้องท่องต่อให้ได้ฉะนั้นค่ายเราจึงบอกว่าบรรยากาศก็ก็ควรจะต้องอะไรครับกับการ ให้ความสำคัญกับอัลกุรอาน แม้กระทั่งตัวผมเองท่านผู้ชมครับผมก็แอบมาท่องอยู่ที่บ้านคือเด็กท่องอยู่ข้างบนกับครูผมก็แอบมาท่องของผมเพราะถือว่าเราเห็นเด็กท่องเราก็ต้องของเราต่อไปให้ได้แล้วเราก็พยายามที่จะสอนแล้วก็บอกกับตัวเองแล้วบอกกับเด็กว่า จบค่ายแล้วไม่ใช่จบค่ายแต่จบค่ายแล้วทำยังไงที่เราจะสานต่อนะครับก็มีแนวคิดว่าวันนี้เราบอกได้ว่าเด็กเนี่ยเขาคือผ้าขาว เราบอกว่าบางคนไม่มีโอกาสที่จะไปเรียนโรงเรียนฮาฟิซ บางคนไม่มีโอกาสที่จะไปหาครูมาสอนที่บ้าน แต่เราพยายามที่จะใช้คำว่าอยู่ตรงไหนทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะในสังคมที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นเราก็คุยแล้วก็พยายามที่จะ ขายความคิดแล้วก็มีเจตนากับการทำงานก็คือว่า ถ้าเสร็จค่ายเราคงไม่ไปรอค่ายเดือนเมษาเพราะมันห่างไป แต่เราจะทำไงที่อาทิตย์หนึ่งเราจะมาเจอกันแล้วเราก็อะไรครับมาเติมเต็มให้เขาแล้วก็พยายามสร้างเขา เรียนสามัญด้วยท่องกุรอานด้วยนะครับแล้วก็เราต้องการเด็กที่จะเป็นประชาชาติตัวอย่าง วันนี้ในโลกอาหรับ เขาท่องจำกุรอานตั้งแต่อายุหกขวบ เราเคยได้ยินฟังว่าท่านอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านท่องจำกุรอานตั้งแต่อายุเจ็ดขวบที่เราเคยเรียนกันมาประวัติศาสตร์เนี่ยท่านอิหม่ามท่องจำกุรอานตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ถ้าจะยกคนที่ท่องจำกุรอานเราก็จะยกท่านอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์ว่าท่านจำกุรอานตั้งแต่เจ็ดขวบ วันนี้เรามาเห็นเด็กท่องจำกุรอานตอนสิบสองขวบเราเริ่มดีใจแล้ว แต่ตอนนี้กลับมีเด็กแล้วที่ผมเคยบอกว่าในรายการของเรายะตีมทีวีก็เคยพาเด็กคนหนึ่งแล้วเขาเคยมาทดสอบในรายการนะครับก็คือเด็กผู้หญิงคนนั้นวันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะจบแล้วเพราะตอนที่เขาอยู่กับเรานั้นเขาก็เกือบจะจบแล้วนะครับแล้วก็เขามาออกรายการก็เหลืออีกนิดนึงแต่บังเอิญเขาเขาเป็นเด็กผู้หญิงนะครับแล้วก็แม่ก็เป็นมุสลิมาที่เคร่งครัด ก็การติดต่อเขาไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีทีวีที่บ้าน เราก็ไม่ได้เจอไม่ได้อะไรกับเขาแต่คิดว่าเด็กคนนั้นน่าจะเป็นเด็กผู้หญิงที่อายุน้อยแหละครับที่ท่องจำกุรอานแล้วเราก็พยายามที่จะดูว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ บังกลาเทศวันนี้เด็กของเขาหกขวบเจ็ดขวบท่องจำกุรอานแล้ว เวทีโลกของเขาของเขาอายุประมาณสิบขวบไปสู่เวทีกับระดับชิงแชมป์ที่เรียกว่ากับเด็กอายุยี่สิบ ยี่สิบห้าของเขาส่งสิบขวบสิบสองขวบเองแล้วของเขาแม่นแล้วของเขาอ่านได้นี่คือสิ่งที่บอกว่าเราไปเห็นประสบการณ์ของแต่ละประเทศ มาแถบแอฟริกาตอนเหนือประเทศแอนจีเรียเขาก็บอกว่าเด็กของเขาไปเรียนให้ความสำคัญกับสามัญ แต่คนที่จะทำงานศาสนาต้องเปลี่ยนแปลง การดำเนินชีวิตไม่ใช่บอกว่าเด็กจะเรียนต้องมาหาเราเด็กจะท่องต้องอ่านต้องมาอยู่กับเรา แต่บรรดาด็อกเตอร์บรรดาผู้รู้ที่ให้ความสำคัญกับกุรอานเขาเหล่านั้นเดินไปหาเด็ก แล้วเขาไปดูวิถีชีวิตปัจจุบันว่าเด็กต้องไปเรียนสามัญเพราะเป็นภาคบังคับเขาเปิดฮาฟิซตอนเย็นครับ หรือบางคนบอกว่าตอนเย็นไม่มีเวลาที่จะมาเรียนเพราะการบ้านเยอะเขาเปิดฮาฟิซเสาร์อาทิตย์เราก็ไปเห็นว่าประเทศแอนจีเรียประเทศอัลจาซาเอตเขาให้ความสำคัญกับท่องอัลกุรอานหรือแม้กระทั่งบางประเทศให้ความสำคัญกับผู้ใหญ่ อินโดนีเซียอยากจะท่องเอามาท่องวันอาทิตย์อยากจะท่องมาท่องวันศุกร์ถ้าเป็นวันหยุด เขาเก็บตกทุกคนที่เป็นมุสลิมให้มาท่องกุรอานแล้ว วันนี้เราก็จึงเรียกร้องและเราก็เชิญชวนนะครับว่าเราก็พยายามทำทุกรูปแบบแล้วก็โดยต้องเตือนแล้วก็ต้องบอกกับตัวเองแล้วก็ผู้ทำงานศาสนาก็คือว่าเราต้องเช็คเนียดของเราเราต้องอะไรครับตรวจสอบเนียดของเราว่าเราต้องตั้งเป้าอยู่บนพื้นฐานของคำว่าคลาสแล้วเราก็ต้องทำให้งานศาสนาของเรานั่นก็คือไปสู่การตอบรับที่ได้รับฮิดายะห์เราตอฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ก็เราได้มา ทำค่ายก็เป็นค่ายที่เรียกว่าอยู่ในช่วงปิดเทอมเล็กของเด็กๆนะครับก็จากที่ตั้งไว้ประมาณสามสิบคนก็อัลฮัมดุลิลละห์เด็กมาประมาณสี่สิบคนนะครับมีเล็กที่แบบต้องกลับไปนอนที่บ้านแต่เช้าเขาก็มาส่งหรือบางคนมาแล้วก็อาจจะบอกไม่เคยเข้าค่ายแบบท่องจำแบบนี้เคยเข้าค่ายแบบที่แบบพอที่จะมีเกมมีอะไรบ้างก็อาจจะ ไม่ถนัดก็มีแต่เราก็บอกว่าให้เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ไปฝึกเขากับการที่เขาจะไปท่องที่บ้านแล้วก็ฝากผู้ปกครองก็คือให้ติดตามสิ่งที่อะไรครับเขาได้ฝึกไปนะครับก็วันนี้ในรายการช่วงแรกในช่วงเช้านี้นะครับช่วงแรกนี้เราพูดคุยกันประมาณนี้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไป เราก็จะได้นำเด็กที่เขาอยู่ในแต่ละกลุ่มที่ว่าเขาท่องอะไรเขาอ่านอะไรแล้วก็เดี๋ยวให้แชร์กับคุณครูอิสหากเป็นคนที่ ตั้งคำถามแล้วก็ให้เด็กอ่านแล้วเราก็ค่อยๆดูว่าเด็กเข้าไปพัฒนายังไงแต่ในเรื่องของทำนองเรื่องของความไพเราะก็จะมีความหลากหลายเพราะค่ายของเราคือประเด็นคืออะไรครับท่องจำนะครับก็เราพักสักครู่เดี๋ยวเราพบกันช่วงที่สองครับ
بسم الله بسم الله.